เอ้ยชิบหายแล้วน้ำมันหมดแน่เลยมันหมดไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำมันหมด เรียบร้อย เรียบร้อยครับไอ้เหี้ยหมดตรงปั๊มพอดีเลย ก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะจ๊ะภูมิและภูมิอุณหภูมินั่นเองนะครับผมนะห่างหายกันไปนานมาก ไม่ได้เจอกันโคตรนานกับมุมมองนี้นะ วันนี้ <laughs> ฝนตกด้วยเอ้ย เดือนกุมภาพันธ์ แม่งฝนตก ไปหนึ่งที่ล็อกคอยนะวะ อันนี้เราจะไปกันที่ ไปรับแฟนวันนี้เราจะไปรับแฟนกันหรือสี่ภรรยาของเรานั่นเอง วันนี้เราจะเอาเจ้า เลยโย500ไป นะเสียงแบบเราๆเลย อึ๊บ ไป ฝนตกด้วยตอนแรกตกหนักเลย เนี่ยเบาขึ้นเยอะละ เราก็เลยลุยไปเลยแล้วกล้องคือกล้องตัวเนี้ยแม่งอายุประมาณเกือบ10 ปีอ่ะน่าจะ 8-9 ปีได้อ่ะ GoPro 5ผมยังใช้อยู่เลยอ่ะ อยากมีแผนที่จะ ใช้กล้อง360อยู่นะแต่ก็ ต้นทุนไม่ถึง แม่งโคตรแพง นะ ก็เลยใช้อันนี้ไปก่อนแก้ขัดพื้นเปียกงี้อันตรายแน่นอนระวังลื่นกันด้วยนะครับไม่รู้ว่าภาคอื่นเขาตกด้วยหรือเปล่านะเห็นว่าช่วงนี้พายุเข้ากล้องไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่าเพราะว่ากล้องเก่าไงมันถ่ายกลางคืนไม่ค่อยดีก็เลยไม่ค่อยอยากถ่ายตอนกลางคืนเท่าไหร่ และส่วนใหญ่งานที่เราไปก็มักจะเป็นงานกลางคืนด้วยงาน meeting อะไรพวกนี้โคตรเซ็งส่วนตัวผมแบบว่าถ้าฝนตกเนี้ยคือไม่กล้าขับรถเร็วเลยนะจะแบบว่า safe มากๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเคยแขนหักเพราะว่าฝนตกนี่แหละแบบว่าเพิ่งหยุดตกประมาณนี้เลย เปียกๆพื้นเปียกๆเลยอะแบบแขนหักเลยแบบล้มแบบไม่ได้แรงนะล้มแบบว่าเบาๆไม่เบามากแล้วก็ไม่ถือว่าหนักแต่หักเลยข้อมือหักเนี่ยรอยเย็บยังอยู่เลยเหล็กยังอยู่ในแขนอยู่เลยอะอากาศโคตรหนาวถือว่าดีหรือเปล่าต่อแบตก็จะหมดไอ้ห่าเอ้ยจะได้คอนเทนต์ไหมเนี่ยกู อยากได้กล้องใหม่อ่ะใครก็ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมที จะเป็นว่าคุณอย่างยิ่งเลย ไหนเลี้ยวขวาแยกวัดใจแบงเนี่ย กูไปก่อนแล้ววัดใจก่อนแล้ว และเชอปู หนาวชิบหาย เฮ้ย รุ่นอะไรอะ W แน่เลยเมื่อกี้ไม่ W ก็ไทอัมมองเห็นไม่ซัดแล้ว อยากแซงเหลือเกิน แต่ใจเราไม่ถึงไงใจถึงเพิ่งตื่นเนี่ย ใจถึงยังไม่ตื่นเลยได้เวลาเปิดแล้วเปิดคันเร่งครับผมจังหวะนี้สูบเดียวลูกโตจะพูดว่าราชาสูบโตไม่ได้นะราชาสูบโตเป็นของ SR 400 อันนี้คือราชาสูบโตของจริงสตาร์ทเท้าไปแล้วจื้อ ก็ระยะทางที่ผมไปรับก็ไม่ไกลนะประมาณเกือบ10 โลก็ไม่ไกลมากแต่ประเด็นคือแม่งฝนตกไงกูเพิ่งอาบน้ำมาด้วยเฮ้ยโหน้ำขังอันตรายครับจังหวะนี้ทางโค้งด้วยวุ๊บ ใครกล้าเทเคเลยผมไม่กล้าจริงผมฝังใจว่ะเรื่องเนี้ยไม่ฝังใจจริงใครที่เคยข้างหน้าเป็นยานแม่วะใช่ปะเขาเรียกว่ายานแม่ โอ้ my god มีไฟกระพริบด้วยโคตรเท่ นี่โหครบสูตรเลยว่ะ ครบสูตรโอ้โห ครบเลยยานแม่แต่เป็นเบเนลลี่นะ500ผมจำได้แต่คันแม่งโคตรใหญ่เลยครบเซ็ตอะ พร้อมเดินทาง เฮ้ยชิบหายแล้วน้ำมันหมดแน่เลย ไม่รถดับอ่ะน้ำมันหมดไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำมันหมด แน่เลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับไอ้เหี้ยหมดตรงปั๊มพอดีเลย ใช่ปะวะว่าใช่ หยาดน้ำมันหมด ไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำมันหมด จริงเหรอวะ น้ำมันหมดหมดจริงวะไอ้เหี้ยหรือเป็นโดนน้ำวะ น้ำมันหมดหรือโดนน้ำ ดูกัน น่าจะน้ำมันหมด ไม่ได้เอาตังค์สดมาด้วย เซ็งว่ะ 9501ครับ เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยน้ำมันหมด ไอ้เวน น้ำมันหมด ไม่เคยขับรถยนต์น้ำมันหมดเลย เฮียได้คอนเทนต์เฉยไอเวนแล้วแม่งหมดตรงนี้พอดีไม่งั้นล่ะตาเลือกแต่ดีนะที่มันมาหมดตรงหน้าปั๊มไม่งั้นล่ะ อาลุ่มจ้อ อาลุ่มจ้อเลยล่ะเฮ้ยน้ำขังปุ๊บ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  ได้เลยอย่างงี้ อันนี้มาฝั่งนี้ มาแล้วสี่ภรรเย น้ำมันหมด หมดตรงหน้าปั๊มพอดีเลย ฮะ หมดตรงหน้าปั๊มพอดีเลย
ถ่ายไว้ทำไม
ถ่ายไว้ หมดตรงหน้าปั๊มพอดีเลยเข็นเข้าปั๊มเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเซ็งจัดไงสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ Let's go บ๊ายบายจิกเร็ว